ขี้ไม่เป็นที่เป็นทางเยี่ยวไม่เป็นที่เป็นทาง เมียคนไหนจะมาเช็ดให้ถ้าไม่ใช่เมียดั้งเดิม เกษียณเนี่ยอย่าหาทำสิ่งดังต่อไปนี้ หนึ่ง อย่าปลูกพืชยืนต้นด้วยเมล็ด เนี่ยวัยขนาดนี้ หวังจะดูดอกออกผล อยู่ถึงท่านประธาน ดีไม่ดีได้ไปนอนคุยกับรากมันนะท่านประธาน เพราะฉะนั้นอย่าปลูกพืชยืนต้นด้วยเมล็ด สองอันนี้เตือนเฉพาะชายหนุ่ม อย่าริเลี้ยงอีหนู เกษียณแล้วท่านสมชายอย่าริเลี้ยงอีหนู อยู่กับคนเดิมอ่ะถามจริงๆพูดแบบบ้านๆเลยนะอายุอย่างท่านสมชายอายุอย่างท่านสมภาคเนี่ย แก่ตัวต่อจากนี้ไป ถ้าสมมติว่าไม่สบาย ขี้ไม่เป็นที่เป็นทางเยี่ยวไม่เป็นที่เป็นทาง ถามจริงๆท่านประธาน เมียคนไหนจะมาเช็ดให้ถ้าไม่ใช่เมียดั้งเดิม ต้องเมียดั้งเดิมเท่านั้นรุ่นแม่ดอกดาหลานี่เท่านั้น ถึงจะมาเช็ดให้ รุ่นแม่ดอกพระพลึงไม่มาดูแลหรอก แม่ทองประกายแสดยิ่งแล้วใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าริเลี้ยงอีหนูเพราะว่าแหมอยากมีสาวๆไว้ในอุ้งมืออยากมีสาวๆไว้ในอ้อมกอด ถามจริงๆลงทุนอย่างนี้คุ้มไหมท่านประธาน ปีหนึ่งจะเก็บเกี่ยวได้สักกี่หน นะเพราะฉะนั้นอันนี้เตือนไว้เลยสาวแก่อย่าหัดกินเด็ก แม่ดอกดาหลา อย่าไปเลี้ยงหนุ่มๆนะไปหาแก๊งที่มันหลอกนะแต่งงานเพื่อมาอยู่เมืองไทยขอร้องเถอะรุ่นนี้ไม่ใช่น้ำผึ้งพระจันทร์แล้ว